รู้สึกจะใดที่เห็นน้องทำความสะอาดบ้าน
ก็รู้สึกประทับใจ และเห็นมีความรับผิดชอบมากขึ้น ที่ได้ช่วยเหลือแม่ในการทำความสะอาดบ้าน บางทีแม่ก็มัวแต่ทำงานบ่ได้มีเวลาแบบดูแลบ้านเรือนบ่ได้เก็บบ่ได้กวาด เพราะว่าต้องไปทำงาน ก็อย่างน้อยก็ยังมีแบบลูกสาวที่ได้ช่วยแบ่งเบาภาระในการทำความสะอาดบ้านในครั้งนี้บ่ว่าจะเป็นเก็บที่นอน กวาดบ้านถูบ้าน ล้างห้องน้ำ ล้างจาน ก็ทำให้ช่วยแบ่งเบาภาระของพ่อแม่ได้เยอะขึ้นแหมนักเลยเจ้า ก็อยากจะให้ทำจะอี้ในทุกๆวัน ทำให้เป็นกิจวัตรประจำวันไปเลย แล้วก็จะทำให้เอ่อตัวน้องเขาเนี่ยมีความรับผิดชอบกับตัวเองเยอะขึ้น เป็นโครงการที่ดีมากเลยเจ้าที่ทำให้ฝึกให้เด็กมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ ขอบคุณเจ้า